สวัสดีค่ะ แพรวคณิตกุลนะคะ ก็จะบอกว่าดี congratulations ค่ะ ทำมาครบหนึ่งปีแล้วนะคะ กับทีมงานค่ะ Share the Love Forward นะคะ เพราะว่าเป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างพี่น้องได้ดีมากๆ แล้วก็แพรวรู้สึกว่าแพรวได้รับ แรงหนุนใจนะคะ เป็นคำหนุนใจ จากคลิปหลายๆคลิปนะคะ ของ Share the Love Forward นะคะ ขอบคุณมากที่ทำรายการนี้ เพราะเชื่อว่าในเวลานี้นะคะ ที่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนะคะ ก็ก็เจอเหตุการณ์ที่ตัวเองไม่คาดคิดกัน ก็อาจจะตกใจแพนิคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่เราเป็นคริสเตียนนะคะ แล้วก็มีช่องทางนี้ค่ะ ที่ทำให้เราได้อยู่กับพระเจ้านะคะ แล้วก็กลับมามีสติ แล้วก็ มีข้อคิด มีแง่คิด มีเพื่อนร่วมคิด มีคนคอยบอกค่ะ น่าอิจฉามากๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นกลุ่มที่น่าอิจฉามากๆ แล้วก็อยากให้หลายๆคนนะคะ ได้มาดูนะคะ Share the Love Forward ก็เนี่ยส่งให้แม่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ผู้ใหญ่เนาะ บางทีเขาก็จะคิดมากนะคะ ได้ดูแล้วค่ะ เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ทำรายการนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ